อ้าวสวัสดีครับนี่อันนี้ทิศอึ่งครับทิศอึ่ง มาเที่ยวบ้านทิศอึ่งกันหน่อยดินี่
มันนั่งรออยู่เนี่ย
นั่งรอกลางถนนเลยนะ
นี่แหละ
นอนรอเลยได้ไหม
เอ้ามันไม่ได้ปาดไม่ได้กวาดเลย
อ๋อ ที่อึ่งพาเที่ยวในบ้านหน่อยดิ
เอาสิ
บ้านสวนเลยใช่ไหมเนี่ย
บ้านสวน
เห็นว่ามีสองหลังเลย เอาพาไปชมหน่อยดิที่อึ่ง
เขาเรียกว่าบ้านเล็กบ้านน้อยเหรอ
อันนี้บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
อ้าวไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อยทิศอึ่งพาไปดูครับอย่าเพิ่งบินหนีไปไหนอ้าวนี่ทิศอึ่งอ้าวที่หายไปไหนแล้วล่ะ
ไปมานี่มานี่มา อยู่ทางหลังนี่
อยู่ข้างหลังใช่ไหม คือเดี๋ยวจะให้ที่อื่นเนี่ยพามาชมบ้านนี้สวยนะ
6 ไร่ 1 งาน 55
เดี๋ยวก่อนที่เราพาไปชมเนี่ยให้กำลังใจท่านผู้ชมเลยดิเมื่อวานเราไปรีวิวอยู่แปลงหนึ่งเราให้กำลังใจ FC เราว่าดูเราเนี่ยไม่ต้องซีเรียส
ใช่
เงินไม่มีทองไม่มีดูไป
ไม่เป็นไร ดูไปเพลินๆ ถูกใจก็มาไอ้นั่นกัน
เหมือนเรารีวิวเนี่ยบ้านเนี่ยสมมตินะเราขายเนี่ยก็มีคนซื้อแค่คนเดียว
คนเดียว
แต่ถ้าเรารีวิวให้เชิงกำลังใจเนี่ยอาจจะทำให้อีก100 คน1,000 คนได้บ้านก็ได้ พูดดีไหม
พูดดี
น่าได้รางวัลตุ๊กตาทองกันนะ
<laughs> ตุ๊กตาที่นั่งหน้ารถกันได้มั้ง
อ๋อก็ได้นะเอาเดี๋ยวนี่อันนี้บ้านที่เราจะพามาใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้ คุณพี่แกกำลังซ่อมเขาเรียกอะไรซ่อมเครื่องใช้แบบ สวน
ไดนาโมอะไรทั้งหลายเลย
เกษตรอะ
อันนี้หนึ่งหลังใช่ไหม
หนึ่งหลัง
แล้วมีกี่หลัง
นู่นอีกหลังหนึ่งนู่น
เดี๋ยวให้ดูก่อนจะพาไปอธิบายนู่นอีกหลังนึงใช่ไหม
อันนู้น อันนู้นคุณแม่อยู่อายุมากแล้วก็ยังไม่อยากเข้าไปกวน
เฮ้ยทิศอึ่งแสดงว่าแปลงนี้ยาวเลยดิ
โอ้
ติดถนนกี่เมตร
ผมดูแล้วประมาณ120 130 เมตรได้มั้ง
หน้ากว้างติดระยางเนี่ย120 กว่าเมตรแล้วที่อื่นนี่ดูดิมันอยู่ในชุมชนด้วย
โหตก44ช่องละ40 เมตรก็44 16 16 160 เมตรประมาณนั้น
160 เมตรนู่นแล้วก็มีบ้านเพื่อนบ้านเยอะเลย
โอ้โหทรงไทย
มันกี่ไร่นะที่อื่น
6 ไร่ 1 งาน55 ตารางวา
6 ไร่ 1 งาน55 ตารางวา
เอาง่ายๆเลย6 ไร่ครึ่งเลยเนาะเดี๋ยวจะงง
6 ไร่ครึ่ง อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
อำเภอเมืองสุพรรณ
ออกไปนี่เลี้ยวขวาก็ไปเข้าเมืองได้
จะ
หรือจะออกไปเลี้ยวซ้ายไปซีเลนเลย
สี่เลนเลยจากนี้ไปสี่เลนไกลไหม
โลครึ่งมั้งประมาณโลครึ่ง
โลครึ่ง แล้วไปกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพป้าไปประมาณ110 กิโล
เอ้าเดี๋ยวพาเดินดูหน่อย
เอาสิ
น้ำท่วมไหม
ป่าละมั้งที่ไหนจะมาท่วมหรอตรงเนี้ย
มันอยู่ที่สูงเลย หรือท่านจะดูเป็นความรู้ก็ได้เวลาไปดูที่ไหนเนี่ยคนขายก็จะบอกว่าน้ำไม่ท่วมซะส่วนใหญ่
ดูคราบเสาสิ
ดูครับเสาไฟ
เพราะว่าเรามาลบมาเช้านี้
มันจะไม่มีเพราะเราลบเรียบร้อยไปหมดแล้ว ไม่มีที่นี่ไม่มี
ไม่ โน่นเอานู่นไหมเข้าเขต
เอาไปเริ่มต้นตั้งแต่เขตเริ่มต้นเลย
เอาดิ
ทำไมเขาถึงขายอ่ะ
ใครแกจะกลับไปอยู่อะไรนะจังหวัด ปราจีนสระแก้วปราจีนเนี่ยผมจำ
ไป ภาคตะวันออกอะนะจะไปอยู่กับลูก
ครับ
คือข้างหน้ามีบ้านสองหลังแล้วข้างหลังเป็นสวน
สวนมีสระน้ำด้วย
แต่บังเอิญเรามาในช่วงฤดูแล้ง
โอ้โห
มันก็เลยแห้งเหี่ยวนิดนึง
ใช่
ที่อื่นนี่หญ้าที่หญ้าแห้งๆนี้ที่อื่นกับระหว่างหญ้าอ่อนอันไหนอร่อยกว่ากัน
ยาอ่อนโอ้โหคนไม่ใช่แมวจะมากิน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมกินไม่ได้นะ
ไม่
เราก็จะนำพาเที่ยวแล้วก็ให้ข้อมูลพร้อมสาระและไร้สาระควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปข้อดีบอกไว้ก่อนเลยข้อดีคือมันอยู่ในเขตชุมชนใช่ไหม
เนี่ยนะ
แล้วก็ไม่ไกลจากซีเลน ใช่ไหม
ที่มีพุทธอะไรเสื้ออะไรนะสีชมพู
ถือว่ามีรถผ่าน
มีรถผ่าน ใครผ่านมานี่เราแซวหมด
แถวจิ
โบกได้ไหมโบกแล้วก็เก็บค่าผ่านทางได้ไหม
ถ้าคันละ20เนาะ
ไม่ต้องทำมาหากินแล้วเรา
วันมันได้เยอะ
จะออกจากหมู่บ้านนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตามถนนหนทางจะไปโบกเขาแล้วก็เก็บตังค์อย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไอ้เก็บค่าทางด่วนอะไรนะที่ก็เป็นข่าวตอนเนี้ย
ไม่พูดถึงได้ไหม
ไม่ผมจะบอกฟังข่าวมาคืออะไรนะเขามีตัวใหม่อ่ะ
อ๋อไอ้ที่ด่านนะอ๋อ
ด่านแล้วก็ไปผ่านไปเอ้าลืมจ่าย2 วันโดนไปตั้ง600อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็มี
ผมก็เสียวสันหลังนี่กลัวจะไปแวะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับใครนี่เอามาคอยเขวดกันเลย
<laughs> กลัวไปแวะ อ๋อที่อย่างเดียวเดียวนี่เข้าไปนี่มีหมู่บ้านอีกเยอะเลยใช่ไหม
โอ้โหนู่นนะแล้วก็เนี่ยระแวกเนี่ยฮะทำเกษตรทำนาทำ
อ๋อ
เยอะแยะ
อันนี้มันอยู่ในเขตอำเภอเมืองใช่ไหม
อำเภอเมือง
อ๋อมันเริ่มจากที่ไหนที่มันเริ่มจากตรงไหน
นี่ไงหลักนี้เลย
หลักเขตตรงนี้เลย
คือง่ายๆแปลงเนี้ย ด้านหน้าด้านข้างมีรั้วหมดแล้วด้านหลังยังไม่มีรั้วอย่างเดียว
อ๋อด้านหลังด้านเดียวด้านนี้ใช่ไหมบอก160 เมตร
ประมาณนั้น
แล้วก็จะมีบ้านพี่ข้างหลังนี้ขายเท่าไหร่นะ
5.7 ล้าน
5.7 ล้าน
ขาดตัวเลย
โฉนดกี่ผืน
พื้นเดียว
ผืนเดียวเลย5.7 ล้านโฉนดชุดแดงด้วย
พุดแดงด้วย
แล้วพี่เขาออกค่าโอนให้ไหม
ออกดิ
ออกค่าโอนให้ด้วย
ออกทั้งค่าโอนออกทั้งจากพื้นที่นี้ไปเลย
โอ้ แต่มันมีนิดนึงก็คือ สมมุติว่าใครมาแล้วเนี่ยมาวางมัดจำมาวางจองอะไรกันเนี่ยขอเวลาพี่เขาย้ายบ้านนิดนึง
ได้ได้
ขอสักเดือนนึง
ได้
ถึง45 วันขอให้พี่เขาย้ายของนิดนึง คือจริงๆอ่ะพี่เขาก็ไม่ได้อยากจะย้ายหรอกภรรยาแกเป็นคนสุพรรณ
ครับ
แล้วทีนี้แกจะย้ายไปอยู่ถิ่นฐานในบ้านเกิดแก
ไปเปิดทำงานทำการที่โน่น
เกิดแถวนู้นอ่ะ ไม่อะไรนะปลาจีนหรือสแก้วอะไรนี่แหละ
นั่นนะครับ
แกย้ายไปอยู่ตรงนั้นทีนี้แกก็มีที่มีทางอะไรแล้วบ้างก็คือเหมือนจะไปปลูกบ้านอ่ะ
ใช่
ขอเวลาแกนิดนึงย้ายของอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะอุปกรณ์อะไรเขาเรียกอะไรนะพวกไดนาโมพวกอะไรก็เยอะ
แกเป็นช่างทำพันมอเตอร์ช่างทำไดนาโม แกก็ไม่อยากจะขายหรอกแกผูกพันกับสุพรรณแต่ทีนี้ว่าเพื่อแกอายุเยอะๆแล้วเนี่ยก็อยากกลับไปอยู่ที่นู่นบ้านเกิดแก
ครับ ใช่
เราพาเดินดูด้านหน้าก่อนที่อื่น
เอาด้านหน้าเลยไปเรื่อยๆก่อน
ข้อ ผมไม่ได้เรียกว่าข้อเสียผมเรียกว่าข้อพิเศษ
อะไรอ่ะ
มันมีต้นไม้ใหญ่แล้วมีศาล
อ๋อเขาไว้ก็เวลาประจำปีก็มาทำบุญกัน
คือต้องอธิบายก่อนตามบ้านนอกเนี่ยแต่ละหมู่บ้านเนี่ยสมัยเก่าเนี่ยเขาจะมีต้นไม้ใหญ่มีศาลเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็จะมาไหว้กัน
ใช่
เมื่ออะไรสงกรานต์
สงกรานต์เนี่ยปีใหม่
ปีใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีอยู่นะแต่ถ้าเป็นผมบอกเป็นข้อพิเศษถ้าเกิด คนมองดีเนี่ยเอ้ยดีเลยมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ใช่
เนี่ย ก็จะมีต้นมะขาม นี่ก็ผมว่า200 ปีได้ไหม
ประมาณนั้นเนี่ย
แล้วก็จะมีต้นโพ
โพนี่ก็อายุก็มากแล้ว
แล้วเขาก็มีสร้างศาลไว้ แล้วก็คนมีประตูให้คนข้างนอกเข้าไปกราบไหว้ได้
นี่ไง
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่ผมยังชอบเลย
มัน คืออย่าไปมองในแง่ลบว่ามีต้นไม้ใหญ่จะต้องมีผีมีต่างๆคิดเป็นแง่บวกดิ มีต้นไม้ใหญ่มีเทวดา
แล้วคือปกปักรักษาเราแล้วก็
คุ้มครอง
นี่อีกอย่างหนึ่งคือกุศโลบายของคนโบราณ มาทำบุญนั่งคุยกันสิปรึกษากันสิ
อ๋อเนี่ยมันก็เป็นตรงเนี้ยอยู่ในพื้นที่เรานะแต่เขาให้เข้าคนเขาออกเนี่ยเข้าประตูน้อยน้อยตรงเนี้ย
ใช่
อันนี้คือแนวทางเราเลยต้องบอก เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกว่าข้อพิเศษพิเศษ
ข้อพิเศษไป
เราเลยไม่เรียกว่าข้อดีข้อเสีย
เหมือนไอ้ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ต้มอีกลูกก็พิเศษไป
คนมองไม่เหมือนกัน เป็นจุดที่คนอื่นเขาไม่มี
ไม่มี
อันนี้สวนมะกรูดหมดเลยใช่ไหมที่
นี่มะกรูดนี่จะอยากโฆษณาให้คุณพี่หน่อยมะกรูดตัดใบอย่างน้อยๆท่านมีรายได้แล้ว
ถ้าทำเองไม่ได้ก็จ้างเขา
เขาจะมีพ่อค้ามาตัดเลย
มารับเลย
รับตัดเลย
ที่อย่างที่บอกว่าหน้ากว้างเนี่ย160 เมตรเนี่ยลึกกี่เมตร
ลึกเข้าไปโอ้โหด้านนี้อยู่ที่ประมาณ100 เมตรได้เห็นป่ะนู่นน่ะทิวอะไรนะ
เนี่ยนะ สุดป่ากฐิน
ป่ากฐินนั่นแหละ
สุดป่าเลยแล้วก็ยาวไปเลย
ตามทางที่เขาไถไปเนี่ย
ข้อเสียที่อึ่งมองว่าหนึ่งคือมัน มีต้นไม้ใหญ่
มันก็ไม่
อย่าเรียกว่าข้อเสียเรียกว่าข้อที่เรามองไว้วงเล็บไว้แล้วกัน
ข้อพิเศษ
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยถนนมันจะแคบหน่อย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยกี่เมตรที่กี่เมตร
ถนนนี่เหรอถนนประมาณ4 เมตร
รถสวนกันได้ไหม
ส่วนได้แต่จะมีช่องหน่อย
อ๋อมันต้องหลบกันหน่อยอะนะ
ใช่ใช่
อ๋อก็คือง่ายๆเลยระหว่างทางเข้ามาเนี่ยมันจะมีทางหลบหลีกจากนี้
แต่นี่ 100 กว่าเมตร
100 เมตรแสดงว่าหลบบ้านแค่2 หลัง
ใช่
ไปแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นบ้านที่ อีกหลังหนึ่ง
อีกหลังหนึ่ง
คุณแม่พี่เขาอยู่
ได้อายุมากแล้ว
ก็ เนี่ยเขาเลยจะเหมือนกับย้ายถิ่นไปอยู่นู่นอันนี้ย้ายถิ่นเนี่ยไม่ได้ย้ายหนีน้ำท่วม
โอ้ไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วม
ไม่ได้ย้ายหนีอะไรเลย
ไม่ใช่
ย้ายถิ่นกำเนิด
เพราะว่าเขาจะไปลูกเขาอยู่นู่นด้วย ก็ทำเปิดร้านขายอุปกรณ์
ก็ไปอยู่กับลูกครอบครัว
ใช่
ข้างหน้านี่มีร่องน้ำด้วยที่
มีร่องน้ำ ก็เห็นไหมแต่นี้ก็ทำเกษตรกันเยอะแยะเลยนู่น
เวลาร้อนๆนี่ที่อื่นชอบแช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เสียงดีนะ
อ๋อไม่ใช่มา
ไม่ใช่หมา
อ๋อ
ร้อนชอบไปนั่ง
เปล่าผมหมายถึงควาย
อ๋อควายเหรอ
ควายเลย ควายนี่มันดีนะมันอิจฉานะเวลามาล้อมเนี่ยก็ลงไปแช่โคลนแช่ตมได้
ไม่ต้องยุ่งกับใคร
สบายเรานี่ร้อนเราก็ไม่กล้าลงใช่ไหม
ใช่
คนก็จะมองว่าเราแปลก สุดตรงไหนเนี่ย
นู่นนู่นนู่นเลยถัง
ถังขยะสีส้มเนี่ยนะ
ตีง่ายๆเลย
นี่ ก็สภาพบ้านก็โอเคแต่เพียงว่าอาจจะต้องมาทาสีมารีโนเวทบ้าง
ใช่ เนี่ย
ไม่มีใครตายนะ
ไม่มีใครจะมาตาย
เดี๋ยวหลายคนก็คิดเวลามาเนี่ยมาคุยกันได้เลย
แต่นัดหมายท่านหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวได้บอก
มันอยู่ใกล้กับอะไร
ที่นี่เหรอ เอาง่ายๆเลย โรงเรียนเมืองสุพรรณก็ทางหน้าเนี่ย
จับพิกัดอะไรนะ
โรงเรียนเมืองสุพรรณ
พิมพ์คำว่าโรงเรียนเมืองสุโขทัยได้ไหม
มันจะไปถึงเนี่ยมันก็ไปสุโขทัยดิ
อ๋อต้องพิมพ์ว่าโรงเรียนเมืองสุพรรณ
สุพรรณมันจะเป็นไฟแดงก็รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวที่
รอตรงนั้นแหละ รอตรงไฟแดงไฟแดงนี่ต้องรอสีแดงหรือสีเขียว
รอสีแดงดิ
สีแดงนะ
ถ้าสีเขียวก็จะเลยไปอีก
เลยไปเลยจะได้รอถูกจุดกัน
โอ้
ไม่นะไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว
นี่อาเขตอยู่นี่ ปื๊ดไปเลย
ตรงเข้าไป เฮ้ยที่อึ่งแล้วไอ้บ่อนี้ใช่ของเราไหม
ประมาณ ไม่ใช่ของคุณของบ้านลุงเขา
แสดงว่าถ้าเรามาดูแลดีๆเราขุดบ่อเก็บน้ำอย่างนี้ได้
ของเรามี
มีด้วยแต่น้ำมีไหม
แต่มันจะน้อยหน่อยช่วงนี้เขาก็เอาน้ำไปลดมะกรูดลดอะไร
ทำอย่างอื่น เนี่ยที่อึ่งมีหมู่บ้านเยอะเลย
เยอะแยะเลย
เนี่ย
ก็ออกไปไหนล่ะ
นี่ถนนที่บอกมีรถไง
ลาดยางใหญ่ๆเลย
นั่นแหละสองเลนใหญ่เลยนะ
สองเลนใหญ่
ไปชะแวบในบ้านเขาหน่อยแต่ไม่ได้เข้าบ้านนะ
ถ้าแบบในบ้าน
คือ เดินเข้าไปในรั้วบ้านซะหน่อย ไปหลังนู้นนะหลังนี้มันมีเพื่อนที่อึ่งอยู่ผมเสียวๆตรงนี้ใกล้ตลาดไหม
<laughs> สองตัวตัวใหญ่นะ ตลาดก็นี่ไงตลาดเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย
กี่กิโล
ประมาณกิโลครึ่งเนี่ย
ตลาดนัดใหญ่ด้วย
จ่ายใหญ่เลย
โรงพยาบาลละเผื่อคนเจ็บป่วย
โรงพยาบาลทีนี้ก็มีโรงพยาบาลตำบล
อนามัยเหรอ
อนามัยแล้วก็ถ้าไปโรงพยาบาลใหญ่ก็จะมีวิ่งไป ดอนเจดีย์ก็ประมาณสัก10 กว่ากิโล
ถ้าไปอำเภอดอนดี10 กิโล
ถ้าเข้าในเมืองก็ประมาณสัก10 กว่าไม่ถึง20 โลแล้ว
ในตัวจังหวัด
ตัวจังหวัด
แต่ถ้าไปในตัวจังหวัดนี้ก็มีเป็น10 โลเขาเรียกว่า10 โรงเอ้ยไม่ใช่10ดิ 3-4 โรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่
จะทำเป็นเซเว่นเลย <laughs> มีเป็น10 โรงพยาบาลไม่น่าใช่
<laughs> หลายสาขาไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยก็จะมีชุมชนอยู่เยอะเลย ใครจะมาปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นะ
นะแต่ก็เอามะกรูดออกหน่อยเนาะ
มัน
ถ้าเราปลูกล่ะ
เหมือนเป็นชาวสวนน่ะ
หนึ่ง 1 2 3 4ปลูกเรียงไปเลยไง
โอ้เยอะเลย6 ไร่ครึ่งใช่ไหมโดยเฉลี่ย
6 ไร่ครึ่ง
โอ้ที่มีน้ำด้วยดิ
มี น้ำไม่ต้องกลัวไม่น้ำไม่ต้องกลัวขาดแล้วก็ไม่ต้องกลัวท่วม
กำลังสบายสบาย
จ้า
แล้วกลางคืนนี่นะท่านจะได้ยินเสียงใบโพปิว
ครับนะ ผมว่าเพลินนะ
มันเป็นเสียงที่เหมือนกับเปรียบเหมือนเอาวัดมาอยู่ในบ้าน
<laughs>
เอาได้นะ เพราะบางทีใบโพเนี่ย แถวบ้านนี่ยังมีต้นโพไหม
บ้านผมปลูกเลยนะครับ
เสียงกลางคืนมันเวลาหน้าหนาวลมพัดดิ
แต่ ของผมทำเป็นแบบบอนไซไม่ให้โตเท่าไหร่ขนาดนี้สูงขนาดนี้ก็
อ๋อ
แก๊กแก๊กเหมือนกัน
ใบพัดเหมือนกัน ฟังแล้วรู้สึกมันร่มเย็นนะ
ใช่
ต้นโพนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนเคียงคู่พุทธศาสนาเนาะ
เข้านี้ไหมล่ะ
ได้เหรอ
นี่ไง
งั้นไม่ไปทางโน้นที่
อ้าว
เราเข้าตรงที่เราเติมต้นดิ
อ๋อ
เนี่ยรถมันจะหลบกันหน่อยนึงอะนะ ไปดูขึ้นแป๊บเดียวเพราะว่าไม่อยากจะแบบให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสียเวลากับเรานาน
ตอนนี้ก็ไป4 ชั่วโมงได้มั้งถ่ายเนี่ย
10 นาที
อ๋อ10 นาที
ดูเราอย่าซีเรียสนะดูเราเพื่อให้เกิดกำลังใจในการเก็บเงินอย่าไปเกิดกดดันตัวเองอะโอ้โหดูแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้สักทีอะไรสักทีอะนะ
ก็ค่อยๆไปเฮ้ยวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะได้ใช่ไหม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คนเราไม่แน่นอนนะ
นี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่ได้เลยดิ
อ้าว
เหลือกี่หมื่นวิ
5 ล้าน
มันตีไว้6 ล้านอันนี้มัน 5 ล้าน 7 3 แสน
6 ล้าน 5 ล้าน 7 เหลือนั่นแหละ
โดนหักโดนหกนึงเลยพอดีเลย
พอดีเลย
นั่นแหละ
เอ้าเขาถูก2 ใบไง
อ๋อ2 ใบก็12 ล้าน
ใช่
อีก12 ล้านเอาไว้พัฒนา
นี่เห็นไหมบ้านก็ใหญ่โตนะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
อันนี้คุณพี่บอก3 ห้องนอนนะ
3 ห้องนอนแล้วก็ให้อะไรบ้าง
ในเนี้ยมีแอร์มีอะไรเอาไปเลยเขาจะขอเครื่องแค่อุปกรณ์ที่แกทำอะมอเตอร์พวกอะไรเนี่ย
อ่า อ่า เนี่ยพี่เขาก็ ทำงานเขาอยู่ข้างหลังก็เป็นสวนอ้อมทางนู้นได้ไหมพี่
ได้
เราจะไม่ไปเหมือนเขาทำงานกันอยู่อะนะ
ไม่ละลาบละล้วงเขามาก
คือไม่สารแหน่ <laughs> ภาษาเราคือไม่ไปรบกวนเขา
<laughs> นะก็จะปลูกต้นไม้ต้นอะไรกันเนี่ย สบายสบาย
ที่มีเคล็ดลับในการเก็บเงิน6 ล้านภายใน3 เดือนไหม
6 ล้านใน3 เดือน เอาไงดีก็หนึ่ง
เดือนแรกสัก10,000เดือนที่2อีก10,000
20,000ละ
เดือนที่3
<laughs> อีกเท่าไหร่นะ5 ล้าน
5,900,000เท่าไหร่ 70,000นี่ไงเคล็ดลับเห็นไหม
<laughs> นี่ไง แล้วทำไมเดือนที่3ไม่เก็บเยอะจังล่ะ
ไม่ เอาก็ภายใน3 เดือนเนี่ยมันไม่พอ
<laughs> ก็เก็บที อะไรนะเดือนละ2 ล้านสิ
อันนี้ไม่เราค่อยๆเก็บไปอย่าไปกดดันตัวเองนกน้อยทำรังเต็มพอตัว
ใช่
มุกนี้นี่ผมไปเจอในเน็ตเลยเอามาเล่น
อ๋อไม่ได้ดูเน็ตที่บ้านยังไม่ได้นั่น
ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ขออนุญาตเข้ามาด้วย ที่จริงมีมะม่วงด้วย
<laughs> ก็นี่เนี่ยก็จะมีมะม่วง
นี่นะ
มีละมุด มีน้อยนามีมะนาวมีมะกรูด
แสดงว่ามันมีที่เยอะแต่ท่านต้องมาพัฒนาเอาเองมาปรับปรุงเอาเอง
นี่ระบบน้ำเขาเดินให้เรียบร้อยแล้ว อัน
โอ้ที่อื่นดูกล้วยดิ
นี้ต้องเปิด โอ้โหกอบานเลย
กอใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
แล้วมีเครือเลยนะแต่ต้นอวบๆเลยโอ้โหแสดงว่าดินที่นี่มันดี
โอ้ เนี่ยนะที่อื่นมันมีร่องน้ำด้วย
ร่องน้ำมาถึงเลยแล้วก็มีสระนี่ไงพี่
ทีนี้ บางทีเนี่ยเขาเหมือนกับท่านต้องมาพัฒนาเองต่อ
ใช่ เพราะแกก็
อายุเยอะ
แฟนแกก็ขายอยู่ถนนสี่เลนนะขายของ
เอาง่ายๆพี่เขาก็มีอาชีพของเขาต้องพวกพันใดมออะไรนะไดทำใดอ่ะแล้วก็แฟนพี่เขาก็ต้องมีอาชีพเพราะฉะนั้นคนดูแลสวนเลยไม่ค่อยมี
แล้ว ครับ ก็ไม่มีเวลาจะทำอ่ะ
ท่านก็ต้องมาดูแลเอาเองนี่ก็เป็นเหมือนศาลาเล็กๆ
ครับ
เนี่ยบ่อน้ำ
เนี่ยบ่อน้ำคือปล่อยปลาสบายสบาย
ที่เขาล้อมรั้วไว้เนี่ยเขาป้องกันที่อื่นลงไปปะ
ไม่ใช่คือเมื่อก่อนก็จะทำเป็นติดโคมไฟไง
อ๋อประดับ
ประดับ
ที่เรานุ่นยันป่ากฐินติดป่ากฐินเลยฮะ
นี่แล้วมีมะม่วงอีกประมาณ100 กว่าต้นนะ
ข้างหลังเนี่ยนะได้อีกเยอะเลย
มะกรูดตัดใบเนี่ย400 กว่าต้น
โอ้แสดงว่ามันมีที่ว่างที่เราจะทำอะไรอีกเยอะเลย
เยอะแยะ
เนี่ยอันนี้คือเรามาหลังบ้าน
นี่โครงการรั้วพันรั้วไอ้พันล้านเหรอ
บวบเหรอ
พันล้าน
อ๋อ
บวบเขาเรียกบวบหอม
ถ้า หมื่นล้านอะไรอย่างงี้มันก็ต้องปลูกหลายบ้านใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่คือมันพันล้านเนี่ยพันรั้ว
คือ เขามีอะไรเขาก็ปลูกไปเนี่ยมันซึ่งมันทำศาลาได้ไหม
รั้วกินได้ โอ้สบายเลย
ทำศาลาปลูกอะไรนะเอาปลาสวยๆอ่ะ
ปลาคราฟ
ใส่
ปลาเขาเรียกปลาอะไร ปลาสีสันนะนะ
หางนกยูงได้ไหม
หอนังยูมันตัวเล็กไปสิ
ตัวเล็กมองไม่เห็นอ๋อนี่ถ้าโลมานี่มันเลี้ยงจะผิดกฎหมายไหม
ปลาโลมา ค่าปลาโลมานี่ก็ซื้อบ้านได้อีกสัก4-5 หลังอ่ะ
ตัวหนึ่งมันหาไม่ได้
เออ
เนี่ยแล้วถ้ามาทำเนาะเอามาทำศาลาแล้วก็พายเรือเล่นเรืออะไรเรือไม้อ่ะ
เรือไม้เล็ก
ถ้าเรือไม้ไม่มีก็เรือพลาสติกไฟเบอร์
ๆอ่า
สีเขียวสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
มันก็พัฒนาไปแล้วมาทำน้ำตกได้ไหมที่อื่น
น้ำตกได้ดิ
น้ำพุ น้ำตก ให้มันหมุนเวียน
อ่า ใช่แล้วมันมีระบบสูบน้ำขึ้นแล้วก็ระบายน้ำลงได้
อ๋อ เลี้ยงไอ้แหน่เขียวๆนี่ไม่ต้องกลัวหรอกเอาเป็ดมาเลี้ยง
โหสบายเลย
หรือบางทีเลี้ยงปลานิล
วันนี้น่าชอบเลยเนาะ
กินหมดเลย
เออ
เนี่ยมันก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์ ที่อย่างนี้ชอบเลี้ยงอะไรอ่ะ
ผมชอบเลี้ยง ที่บ้านก็จะมีก็ชอบเลี้ยงสุนัขหมาเนี่ย
สุนัข แล้วโคที่เลี้ยงไว้เป็นไงบ้างอะ
โค ขายไปแล้ว2 ล้าน
2 ล้าน
อ่า
โคอะไร
โคโยตี้
อ๋อ2 ล้านเดียว มุกนี้อย่าไปเล่นของเรานะ
<laughs> ไม่เอาห้ามห้าม
ห้ามเลยลิขสิทธิ์ของเรา
เออ
ไปทางนู้นเลยใช่ไหมดิติดรั้วนู่นเลย
เอาเดี๋ยวเราพาเดินดูนู่นนะดูมะกรูดเออเอาดูมะกรูด
เอาสักหน่อยใช่ไหม แต่อย่าว่าเรานะเพราะมันมีความแล้งบ้างเพราะว่ามันฤดูแล้งหญ้าเยอะมันแห้งเหี่ยวเนี่ยนะ
ใช่ นี่ก็ใกล้ใกล้สิ้นเดือนกุมภาแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่รีวิวใกล้สิ้นเดือนกุมภาหน้าแล้งพอดีเลย
เออ
ฝนมันตกมันแค่บำพำ
ใช่
เนี่ยที่อื่นบ้านคุณพี่ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
บางก็จะเด่นนะยกสูงนะไหม
ถึงบอกว่าน้ำไม่ท่วมแล้วถ้าเรามาทำระบบน้ำดีๆน้ำเต็มเลยนะ
ใช่
มาขุดบ่อมาอะไรดีๆ
เอาคือสางใหม่อ่ะสางให้มัน
จุดเด่นอันเนี้ยที่6 ไร่กว่าเนี่ยนะแล้วมัน5 ล้านกว่าเนี่ยไร่นึงก็เกือบล้านเนี่ยเหตุผลเพราะว่าหนึ่งมันมีบ้าน
อ่า
สองแล้วมันอยู่ในเขตของใกล้ตัวจังหวัด
ใช่
ใกล้4 เลนเพราะฉะนั้นจะไปเปรียบกับแปลงหลักแสนไม่ได้
มันคนละทางเลย
คนละเรื่องละราวกัน
เออ
บางทีเฮ้ยฉันไปดูมาอันนั้นแค่200,000เองไร่นึง6 ไร่นี่แค่1.2 ล้าน
มันมีเอาแล้วแต่ท่าน
มันคนละเรื่องกัน
เออ
พื้นที่มันต่างกันมันต้องดูทำเลดูอะไรหลายๆอย่าง
อืม
อย่างนี้1 ไร่บ้านนอกกับ1 ไร่กรุงเทพมันก็ต้องเท่ากันดิ
มันคนละทางเลยคนละอย่างเลยคนละเรื่องละราวเลย
มันคนละเรื่องละราวกัน มันดูที่พิกัดดูที่พื้นที่
เออ
อันนี้ถ้ามีคนถามว่าเข้าแบงค์เนี่ยมันได้ไหมมันได้แต่มันจะยาก
ยากมันแค่ราคาประเมิน
ใช่มันจะได้ยากเลยบอกไว้ก่อนนะหลายท่านจะเข้าแต่เราไม่ได้เดินเรื่องให้ก็ต้องบอกตรงๆอ่ะนะ
ใช่ เนี่ยผมว่ามันแล้วมาอยู่เงี้ยนี่อากาศแบบ
สบายสบาย
เออ
มันร้อนแดดแต่มันไม่อบอ้าวเพราะมันมีลมตลอด
ใช่มันลมมันโฟใช่
เนี่ยท่านก็มาพัฒนาไดยงไดหญ้าเอาไอ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
มะกรูด
มะกรูด
จะ
ทำให้มันโล่ง
มีพ่อค้ามาตัดเลยเขาจะตัดเขาจะแต่งกิ่งพอแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าแหล่งเงินแหล่งทอง
ใช่
อันนั้นนะแหล่งเงินแหล่งทอง
อ่า
แล้วนี่
<laughs> ตัวเงินตัวทอง
เอาไม่ คนทำเงินคนทำทอง
เออ
เนี่ย
กิโลละเขารับซื้อกิโลละตก20 บาทนะ
โอ้วันหนึ่งก็ได้เยอะดิ
เยอะ เขาก็ตัดเองตัดเองเขาไปแพ็คขายเขาเองส่งเอง เราแค่
หลายคนก็ถามเอ้าแล้วนี้มันขายของได้จะขายบ้านทำไมมันคนละประเด็น
คนละประเด็นแล้ว
พี่เขาขายเพื่อจะย้ายถิ่น
อ่า
ย้ายบ้านแล้วต้องการเงินก้อนไปสร้างบ้านอยู่ใกล้ลูกหลานเขาครอบครัวเขาเขาเป็นคนพื้นเพที่ อะไรนะ
จังหวัดสระแก้ว
ไม่สระแก้วกับปราจีนนี่แหละ
อ่า
นั่นแหละ
ไม่จดไม่จด
ลืม
<laughs>
ถ้าสนใจยังไงก็นัดหมายล่วงหน้า1 วัน
เออ
เราจะไปทางไหนเนี่ยตรงออกไปเลย
ไปเดี๋ยวไปนี้
ไป เนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยเกือบ20
เพราะข้างหลัง
นาทีละ
ไปมันก็เป็นป่าเนี่ยแหละ
เป็นป่า ท่านดูไม่รู้เรื่องหรอกไอ้หลังคาเขียวนี่ก็อยู่ในที่เราที่เราขายด้วย
นี่ไง
ที่เมื่อกี้ที่มีเพื่อนที่อื่นออกมาทักทายอ่ะ
สองตัวใหญ่ๆอ่ะ
สีดำๆอ่ะนะ
นั่นแหละ
จะได้ไม่งงกันเนี่ยศาลหรือต้นไม้ก็อยู่ในที่เรา
ครับผมแต่ก็ทำเป็นขอบเขตอย่างชัดเจนนะ
คือข้างหน้าเป็นรั้วที่ถ้าท่านกลัวว่าอนาคตเนี่ยกลัวจะใครเข้ามาวุ่นวายท่านก็ล้อมรั้วให้เขาสักหน่อยนึงถือว่าเป็นการสร้างบุญด้วย
นี่ไงล้อมเข้านี่นะ
คือตอนนี้ข้างหน้ามีรั้วแต่เขาเปิดให้คนเข้าได้แต่ถ้าเข้าข้างหน้าปุ๊บก็จะมาที่เราได้มันท่านก็ล้อมซะเป็นลวดหนาม
ครับ ป๊าบมานี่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  เห็นไหม
มันที่เรานี่แหละแต่เราเหมือนเราว่าเป็นสร้างที่สร้างบุญแล้วกันเนาะให้คนได้มากราบไหว้
พอคน เก่าๆคนอายุมากๆเขาก็เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาด้วย
นั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยไม่น่ากลัว ระหว่างตรงเนี้ย สารเสริญอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเปรียบกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์น่ากลัวกว่าเยอะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มัน
หลากหลาย
โอ้โห
เยอะ
เขาบอก ยังไม่ตายเลยมันหลอกกันนะ
ใช่โอ้หลอกกันสารพัดเลย
โอ้โหมันมีทุกวิถีทาง
ข่าวนี่กระทั่งพระนะ หลอกกันเต็มไปหมด
ใช่
พระซุกสีกาไหมเคยได้ยินไหม
มี
เป็นพระนี่ลำบากต้องซุกสีกาเนาะอย่างที่อื่นนี่ไม่ต้องซุกเลย
ไม่ซุกเปิดเผยโอ้โห
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยว
คือบางทีเราก็มันก็ไม่ถูกต้องหลายอย่างเนาะแต่เราก็ไม่อยากจะวิจารณ์อะไรมาก เนี่ยอย่างต้น
เดินขึ้นดีไหมล่ะ
ได้
เอาไปดินี่ เดี๋ยวคนว่าโอ้น่ากลัวน่าอะไรไม่ต้องกลัวเขาเพราะว่าเราทำดีเราไม่ต้องกลัว
โอ้โหเป็นคำพูดที่แบบให้กำลังใจมาก
ครับ
หรือสมัยโบราณเขาบอกว่าทำดีผีคุ้ม
ใช่
คนดีผีคุ้ม เนี่ย
มาขอบางคนชอบซะอีกนะ
มีตัวเลข
มีตัวเลข
ไม่ต้องไปออกไปไกล
อันนี้ดูเองนะดูเองนะ
เนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
เรามาเราก็กราบไหว้เราก็ยกมือไหว้ มาขอพรมาอะไรไม่มีอะไรหรอก มาส่งท่านผู้ชมตรงต้นไม้ดีกว่า
ต้นใหญ่นี่นะ
มันเป็นอะไรที่คลาสสิกดี
นี่นะ
เนี่ยขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเลย
ครับ
ให้คนที่เห็นแล้วเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์เท่าเนี่ยได้มาตรงนี้
เนี่ย โอ้โหเนี่ย ไม่มีเลขออก
ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ว่าเราไม่ได้ขอ
ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างนี้เขาไม่ค่อยขุดกันหรอก มันเป็นเหมือนกับ ที่เฉพาะอะเนาะ
ครับผม
มันไม่ถ้าเกิดสาธารณะก็เข้ามาขุดกันเต็มเลย
ถ้าริมทางแบบเนาะถนนใหญ่ๆนะโอ้โหทั้งหลักกิโลยังก็ขูดกันเลยอะ
ได้ทุกอย่างแต่ผมเชื่อว่าบางทีมันไม่เกี่ยวหรอกมันถ้าคนมันจะถูกมันถูกเอง
ใช่
จับอะไรก็ถูก
มันทำดีทำบุญเยอะๆไปตลาดเอาลอตเตอรี่สักใบหยิบมาถูกเลย
เดี๋ยวก็ถูก ยังไงก็ถูกเพราะฉะนั้นเราแนะนำคนสร้างบุญดีกว่าแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเริ่มถูกเอง
ใช่
ไปเราพูดดีกันมากแล้วคลิปนี้ยังไงเห็นถ้าเห็นว่าที่อื่นพูดจาดีมีสาระ พิมพ์คำว่า อะไรดี
พิมพ์ถูกใจหรืออะไรนะ
สาระดี
ดู <laughs> ดูดีพูดดีอะไรเงี้ยเนาะพิมพ์มาอะไรก็ได้
ดู ที่อื่นพูดดีจังเลยหน้าตาอย่างนี้หน้าตาแบบไม่น่าจะพูดดีได้พิมพ์ให้กำลังใจเราหน่อย
ได้
หน้าตาแบบไม่น่าเป็นพ่อพระเป็นโจรเงี้ยทำไมพูดดี นี่ชมใช่ไหม
มันเหมือนด่าด้วยนะ
<laughs> แอบแฝงในการด่า
ก็ขอฝากด้วยแปลงเนี้ย6 ไร่ 1 งาน55หรือตีสัก6 ไร่ครึ่ง ราคา5.7 ล้าน
5.7 ล้านอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ใช่
ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก
110ประมาณนั้นไม่ถึงกันละ
100อยู่ในเขตอำเภอเมืองห่างจาก4
อำเภอเมือง
เลนเส้นสุพรรณดอนเจดี
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งก็ลองมาทักทายกันนัดเจอที่โรงเรียนเมืองสุโขทัย
ประมาณนั้น โรงเรียนเมืองสุพรรณ
เมืองสุพรรณ
จะมีอะไรกับสุโขทัยไหมเนี่ย
มันสุเหมือนกันไง มันผมก็เดี๋ยวก็จำมั่วไปหมดเมื่อวานก็ไปจำสุราษฎร์
นั่นไง
มันสุอะไรมั่วไปหมดเลย
เห็นไหมล่ะ
สุรินทร์อีก
น่ะ
ทำไมมันต้องมีสุกัน
ว่าจะไปเที่ยวไปดูอะไรอะไรนะสนามบอลเหรอสุรินทร์อะไรนะ
อ๋อสุรินทร์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อะไรเนี่ย
แถบนั้น เดี๋ยวอนาคตก็ได้ไปเจอเราแถวนั้นบ้าง
ใช่
ไปถ้าเกิดยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยแล้วกันว่าที่อื่นพูดดี
พูดดี
ดียังไง
อ่ะพิมพ์มาเลยพูดดีมีอะไรก็พิมพ์มา
ไป
เหมือนคุยกันในตัวเนี่ย
เหมือนทักทายกัน
ครับผม
ก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกเนาะเราให้กำลังใจคนที่เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว
ครับ
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปนะ จุ๊บจุ๊บ
กำลังใจให้เดี๋ยวก็ได้เอง
ครับผม
แล้วอย่าลืมทำตามแนวทางที่ที่อื่นบอก เก็บเงิน3 ล้านภายใน3 เดือน
ใช่ ก็เก็บเดือนนี้ก็10,000เดือนหน้า10,000เดือนสุดท้ายโปะไปเลย
ทีเดียวเลยเดือนสุดท้ายถูกหวยไง
ทีเดียวไปเลย อ๋อ
เดี๋ยวเป็นไง
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงอย่าลืมอย่าลืม
อ่ะ ไม่มีเลขนะอันนี้
ไม่มี <laughs> วันนี้ไม่มีเลข
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พูดไม่ถูก
ไปที่อื่นนี้เวลาออกนี้มุดรั้วหรือยังไง
ประตูก็ไม่เปิด
งั้นก็เปิดได้ไป
ไปสิ
ปกติไม่ต้องรุดรั้วไอ้รั้วลวดหนามขั้นใต้สุดนี้ไม่ต้องรู้มุดใช่ไหม
คนจะขนจะติด
เผื่อขนด้วย
ไอ้น่ะ
อันนี้มันคนหรือมันนกอะไร
<laughs>
อ่ะไปแล้วเนาะ
อันนี้เขาไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกนะไม่ได้ล็อกเนี่ยแป๊บ
สวัสดีครับ ทำไมเขาไม่ล็อกอ่ะ
ปิด เลยนะ
เอา
<laughs> เขาก็ให้คนเนี่ยไว้ใครอยากมากราบไหว้ก็มา
คือเป็นการสร้างบุญในตัว
ใช่
อนุญาต คำว่าสร้างบุญหมายความว่าเป็นสะพานทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถทำบุญได้แล้วเราไม่ขวางกั้นเราเปิดทางเราก็ได้บุญด้วยแล้ว
ใช่ อ้าว ไปไหนกันหมดล่ะ
เขาไปไหนหมดเมื่อกี้คนเยอะเลย
<laughs> นู่นข้างในนู่น
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหม
ไปเถอะบ๊ายบายครับ
อ่ะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ